น
นะครับ นี่ปกโพปู่นาคพี่ มันแจ่มดีจริงๆนะครับ แจ่มนะครับนี่
โอ้
อันนี้พิมพ์แพงของท่านนะ ปกโพเทวดานี่ อื้อหือ
เนื้อดีมากครับโหดีเลยพี่
ดีสิพี่นี่ โอ้โห นี่ ปกโพเทวดาวันนี้มารายการแรกนะครับ เราเริ่มต้นด้วยนี่แล้วกันพิมพ์ใหญ่
ถูกใจถูกใจก็ต้องจัดลูกพี่
พิมพ์ใหญ่หลวงปู่นาควัดระฆังในเนื้อ อือหือพี่ดูเนื้อดิ สวยไหมเนื้อสวยไหม
จัดปุยรุย
มา
ตา
<coughs> รายการแรกครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่หลวงปู่นาควัดระฆังปี 2495 นะครับ ปู่นาคพักนี้ราคาดีสูงขึ้นแล้วแล้วจ้า ขอบคุณครับพี่ เปิดแรกมาเวลาเดินพี่ พิมพ์เริ่มไปแล้วเอาไป เม็ดเป็นเม็ดเลย
ยังยากเลยค่ะ
สวยพี่องค์นี้สวยมากนะ ใครพลาดองค์นี้นะ ผมบอกเลยนะ